สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่องรายการเทพจัดให้นะครับ กับช่วงรายการ ต้นไม้และสวนของบ้านเรานะครับนะครับ วันนี้เราก็จะมีภารกิจนะครับ มา ดูแลเจ้าต้นมอนสเตอร่านะครับ หลังจากที่ ต้องบอกก่อนว่ามีช่วงเวลาหนึ่งนะครับ บางทีผมก็ ปล่อยเขาให้เขาอยู่ด้วยตัวเขาเองนะครับ อาจจะดูแลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะครับ ตอนนี้ก็คือพอเป็นวันหยุดตอนนี้ครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ หยิบเขามาหยิบจับเขามาดูแลนิดนึงนะครับ แล้วก็เรามาเจอแล้วเราก็มาพบว่าเขาเองก็เริ่มโตมากแล้วจนแบบรากมันออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ย เหมือนกับว่าพวกสารอาหารในดินต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มน่าจะเริ่มหายไปบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือจุดที่เขาอยู่เนี่ยน่าจะมีเรื่องของแสงแดดที่มา ตกกระทบเขาโดยตรงนะครับ ก็เลยทำให้เขาเนี่ย เกิดอาการนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ หลังจากที่ที่เรามาเจอเขาแล้วนะอาการเขาเป็นไงบ้างนะครับ แล้วเราก็จะมาฟื้นฟูนะครับว่า หลังจากนี้ไปปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะครับบำรุงให้เขาใหม่ใส่ปุ๋ยต่างๆให้เขาใหม่เนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับบาย นี่นะครับคือต้นเจ้ามอนสเตอร่านะครับนี่ครับสังเกตนะครับว่า ใบนะครับสีของใบด้วยนะครับเริ่ม ด่างๆแล้วครับนี่ครับเนื่องจากว่า เขาน่าจะได้รับสารอาหารที่ไม่ดีพอด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีโดนแสงบ้างเล็กน้อยเนี่ยครับนะครับก็มีเรื่อง นะครับ นี่เลย นะครับ แล้วตอนนี้นะครับรากเองนะครับรากอากาศต่างๆเนี่ยเขาก็แทงออกมาค่อนข้างเยอะแล้วครับจริงๆตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ <laughs> ทิ้งไว้ค่อนข้างนานมากเลยครับเนื่องจากว่าอาจจะยังติดภารกิจอื่นๆอยู่ด้วยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะยกใต้กระถางให้ดูนะครับนี่ครับ ไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้รากเต็มไปหมดเลยครับเห็นไหมฮะ รากเขียวๆนี่ ใต้กระถาง นี่ครับ เยอะมากเลยครับตอนนี้รากของเขาออกมาแล้ว นะถ้าดูจากรากแล้วก็น่าจะยังสมบูรณ์อยู่นะครับตอนนี้นะครับ ที่เหลือก็ ก็มาทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่เนี่ยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า น้องมอนสเตอร่าต้นนี้นะครับเขาจะเติบโตแล้วเขาจะมีความงดงามขึ้นมามากน้อยขนาดไหนเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป เปลี่ยนกระถางกันดีกว่าครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับซึ่งเนื่องจากว่าต้นเจ้ามอนสเตอร่าเนี่ยครับเขาก็เป็นไม้ประเภทที่ ที่เป็นไม้เลื้อยเนี่ยนะครับเพราะว่าจากตัวป้อง ตัวตัวต้นเองก็จะมีเป็นปล้องเนี่ยครับแล้วก็แต่ละปล้องเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ แยก แยกรากอากาศออกมาได้นะครับก็เป็น พูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าเขาเองเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปได้ด้วยนะครับในในที่สูงถ้าเกิดว่าเขา สามารถที่จะฝากตัวเขาไว้กับทางทางตัว ตัวต้นไม้ใหญ่นะครับเขาก็สามารถที่จะเลื้อยแล้วก็เติบโตไปนะครับเพื่อไปรับ ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์แล้วฮะนี่กระถางใบใหม่นะครับนะครับถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมีกระถางสวยๆนะครับก็เปลี่ยนใส่กระถางสวยๆได้เลยนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นกระถางแบบนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ใช้เป็นลักษณะเป็นกระถางที่ ที่เขามีเปลือกนอกหุ้มสวยๆครับเป็นแบบพวกกระถางถักต่างๆหรือว่าที่มันมีเป็นแบบ ลายคลาสสิกคลาสสิกหน่อยครับมันก็จะสวยครับสามารถที่จะวางเขาไว้ในบ้านแล้วก็ประดับไว้ในบ้านได้สวยเลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นวัสดุปลูกนะครับนะนะครับก็จะเป็นกากมะพร้าวสับเนี่ยแหละครับ นะครับผมก็จะใช้ในส่วนของที่เป็นกากมะพร้าวสับเนื่องจากว่าตัวตัวมอนสเตอร่าเองครับเขาจะไม่ได้ใช้ เอ่อเขาไม่ต้องการแบบน้ำที่แบบเฉอะแฉะหรือว่าน้ำน้ำขังมากครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัสดุปลูกที่เราใช้เนี่ยก็ควรที่จะมีการระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจากเจ้ากากมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บความชื้นได้นะครับแต่ว่าเขาก็ระบายน้ำน้ำก็จะไม่ได้เฉอะแฉะจนเกินไปนะครับ นะฮะเราก็จะใช้ในส่วนของ เจ้า วัสดุปลูกที่เป็นกากมะพร้าวนะครับแล้วก็ผมเองก็จะผสมดินไปบ้างเล็กเล็กน้อยนะครับนะครับบวกกับของเดิมไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เดี๋ยวจะมีใส่ปุ๋ยละลายช้าเข้าไปด้วยนะครับเพื่อ เอ่อทำการบำรุงเขานิดหนึ่งครับนะครับว่า เขาจะต้องได้รับสารอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคงั้น นะครับขออนุญาต พอเราจะมาทำในส่วนของเตรียมวัสดุปลูกกันนะครับ นะฮะ ก็จากที่เมื่อกี้คุยไปแล้วฮะเราจะใช้ กากมะพร้าวสับนะครับ ก็อันนี้นะครับผมได้มีการล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้แล้วครับนะครับก็ทำตามสูตรของครูสวัสดิ์เลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เราจะมาปลูกเนี่ยก็คือเราต้องการความชื้นจากเจ้ากากมะพร้าวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีการล้างในส่วนของกากมะพร้าวเนี่ยเพื่อที่ว่า ล้างสารที่มันอยู่ภายในกากมะพร้าวเนี่ยครับ ชื่อเจ้าทานินนะครับ แลคตินหรือทานินจำไม่ได้แล้วครับ <laughs> นะครับจริงๆแล้วสารตัวนี้มันจะทำให้เกิด ค่าความเป็นกรดนะครับก็มันก็อาจจะส่งผลโดยตรงกับทางทางต้นไม้ของเรานะครับทุกๆต้นเลยนะครับอาจจะเกิดการชะลอการการเติบโตของต้นไม้ได้นะครับอันนี้ผมก็มีล้างมาแล้วครับแล้วก็มีตากแดดแล้วก็มีล้างเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ชุ่มชื้นแน่นอนครับนะครับก็เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวผสมกับดินเลยนะครับไป ก่อนอื่นนะครับเราก็ เอา เจ้ากาบมะพร้าวนะครับลอง ลองก้นมันไว้ก่อน ขออนุญาตผสมเลยนะครับก็เป็นดินนะครับส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ เจ้ากาบมะพร้าวด้วยนะครับก็ผสมให้อยู่ในนี้เลย คลุกเคล้านิดนึง เพราะในดินก็จะมีสารอาหารต่างๆอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็น ดินที่มีส่วนผสมของปุ๋ย เอ็น พี เค อยู่แล้วนะครับ นะเพราะว่าอย่างเจ้าต้นมอนสเตอร่าเองจริงๆก็เป็นพวกตระกูล เหมือนพวกไม้ ไม้พลูอะครับนะครับ หลังจากเราได้ส่วนผสมนะครับวัสดุปลูก เรียบร้อยนะครับ เราก็ ใส่ปุ๋ยละลายช้าไปได้เลยนะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับในส่วนของนี้ มา ก็จะได้เพิ่มในส่วนของ ธาตุอาหารให้เขานะครับ ถึงเวลาครับตอนนี้คือขั้นตอนสำคัญละ การเอาเจ้า น้องเขาออกมานะครับ ดูแล้วก็ต้องมีรากขาดกันบ้างนะครับเนี่ย <laughs> เอ่อเพราะรากเขาเยอะมากเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า รากเขาค่อนข้างที่จะมีเยอะด้วยอยู่แล้วครับแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีความเสียหายบ้างเล็กน้อย เพราะว่ารากใหม่ๆที่เขางอกออกมาเนี่ยครับมันก็จะแบบ มันจะเหนียวๆครับมันก็จะติดกันไปทั้งหมดเลย ได้ยินเสียงไหมครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ต้องดึงให้ขาดกันบ้างครับไม่งั้นมันมันไม่ออกจริงครับอันนี้ ครับ อืม อยากให้ท่านผู้ชมมอง ก็เห็นข้างในที่จังเลย ผมว่าข้างในนี้เนี่ยแทบจะ ไม่ได้มีกากมะพร้าวแล้วครับมีแต่ มีแต่รากเขาอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ดึงออก มันจะติดอยู่ตรงข้างนอกนี่แหละครับ ที่มันขวางไว้เนี่ย ก็พยายามให้เขา ช้ำน้อยที่สุดแล้วครับเนี่ยครับ อ่า เสียงมันเลยไหมครับดังตึกตึกตึกเลยครับ นี่เลยครับนี่ ท่านผู้ชมดูเลยครับนี่เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยรากเขาเนี่ย เยอะมากเลยครับเห็นไหมครับ แทบจะไม่เห็นวัสดุปลูกของเดิมแล้วเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเติมวัสดุปลูกให้เขาใหม่เนี่ยนะครับนะ ไปเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนรากเขานิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับพวกรากอากาศก็เอาลงใต้ดินได้เลยครับ ครับ เป็นแบบนี้นะครับ หรือจริงๆจะตัดรากอากาศออกไปบ้างก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ได้นะครับ นี่ครับนะที่สำคัญในตรงนี้นะครับ โอเค นี่ครับ ไม่แน่ใจว่า จะเห็นไหมครับ แล้วก็จะเหลือร่องด้านข้างนี่ครับเราก็นำวัสดุปลูกนะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ร่องด้านข้างนี่นะ ขออนุญาตใช้มือนะครับ จะได้ง่ายขึ้นครับ ก็กดไปเบาๆนะครับ จะได้ ไม่ทำให้รากของเขาเนี่ยบอบช้ำด้วยนะครับ เรียบร้อย บ้านใหม่ของเจ้ามอนสเตอร่านะครับ นี่นะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ตัววัสดุปลูกเนี่ยที่เป็น เอ่อ กากมะพร้าวแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยหรอกครับนะ จริงๆแล้วอาจจะแบบ วันละครั้งหรือ สองสามวันครั้งก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีความชื้นเรื่องแบบตอนฝนตกมาครับ เราก็ดูว่า เอ่อเอานิ้วลงไปดูเนี่ยครับ เอานิ้วจิ้มไปดูนะครับ ว่ามันมีความชื้นเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแห้งแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมารดน้ำสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับ เขาไม่ได้ชอบให้มันมีน้ำขังมากนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีความชื้นนะครับ เพราะว่าอย่างเจ้าไอตัวกากมะพร้าวเองเนี่ยเขาจะเก็บความชื้นไว้ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรากต่างๆเขาก็จะได้เรื่องเรื่องราวของความชื้นเนี่ยของ ของจากในตัวกากมะพร้าวไปนะครับ ทีนี้ก็ได้บ้านใหม่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเปลี่ยนกระถางใหม่ปุ๊บเนี่ยรากเขาก็จะมีโอกาสที่จะแบบพรชัยนะครับ หรือว่าเจริญเติบโตไปได้มากขึ้นอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอาจจะต้องมาบำรุงเรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อาจจะ เดือนละครั้งนะครับ คอยโรยลงผิวดินนี้ก็ได้ เผื่อว่าตอนที่แบบน้ำซึมลงไปเรื่อยๆเนี่ยครับนะครับ มันก็ เป็นสารอาหารให้กับเขาเนี่ยครับ ทำให้ใบหรือว่าลำต้นเขาเองนะครับ เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ต้นมอนสเตอร่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรา มันเป็นไม้ฟอกอากาศชนิดนึงนะครับเนี่ยครับ มันเป็นไม้ฟอกอากาศนะนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ปลูกไว้ในบ้านได้เลยนะครับ ปลูกไว้ในบ้านได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตขยับตัวกล้องนิดนะฮะ นี่นะครับ ต้นเจ้ามอนสเตอร่าเองนะครับ มันเป็นไม้ฟอกอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะ นำเขาเนี่ยปลูกไว้ในบ้านได้เลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเองเขาไม่ได้ชอบแบบแสงแดดโดยตรงนะครับ แบบแดดที่มาตกกระทบโดยตรงนะครับ ไม่งั้นใบเขาก็จะเหี่ยวหรือว่าที่เป็นลักษณะเป็นลักษณะเป็นแบบใบก้านๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไหม้นิดนึง เพราะว่าจริงๆตอนแรกผมผมปลูกไว้ตรงริมระเบียงเนี่ย จริงๆมันก็ไม่เหมาะสมหรอก แต่ว่าผมเข้าใจว่าผมเอาวางไว้แอบมุมนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันเหมือนว่า แสงแดดมันมันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนทิศนะครับ มันก็เลย แสงแดดนั้นก็เลยทำ ทำความเสียหายให้กับเจ้าน้องมอนสเตอร่าของผมนี่แหละนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางปุ๊บเนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะ ไปช้อปปิ้งนิดนึงนะครับไปดูว่าในส่วนของที่ที่หุ้มกระถางเนี่ยครับนะหุ้มกระถางเนี่ยเราจะได้หามุมแล้วก็วางไว้ในบ้านสวยๆนะครับ นะเป็นไม้ฟอกอากาศอันหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ฟอร์มอันนี้นะครับมันก็ไว้ในบ้านกำลังสวยครับเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่แบบจนแบบแบบ แล้วแต่คนชอบเนาะนะครับถ้าเกิดว่ามันใหญ่จน ใหญ่มากๆเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบมีพื้นที่ที่มันบดบังในในห้องห้องรับแขกเรามากเกินไปก็ได้นะครับนะครับแต่ว่าทรงเนี้ยก็จริงๆแล้วผมก็มองว่ามันกำลังดีนะครับแต่ถ้าเกิดเขาเติบโตไปมากไปกว่านี้ ก็อาจจะต้องลองดูว่า เอ่ออาจจะต้องมีการตัดบางส่วนนะครับนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการชำมอนสเตอร่าเนี่ยยังไงได้บ้างนะครับเพราะจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยครับจริงๆแล้ว ตัดข้อเข้ามาเนี่ยแช่น้ำอย่างเดียวจริงๆมันก็สามารถทำได้เลยครับชำในน้ำก็ได้หรือว่าจะชำในในวัสดุปลูกแบบนี้ก็ได้นะครับยิ่งมีรากอากาศแบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยยังไงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้อีกทีหนึ่งนะครับ หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวถ้าเกิดทำคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็ฝากลิงก์ไว้ด้านบนนี่แหละครับนะฮะ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับในการที่เรา มาดูแลต้นไม้ของเราเนี่ยครับนะครับ นะครับให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วภารกิจของผมนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบใจนะครับนะครับ เกี่ยวกับการดูแลต้นไม้นะครับจริงๆมันไม่ยากครับจริงๆผมเองก็ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะครับครับวันนี้ได้มีโอกาสมามาบอกเพื่อนๆเนาะในการเลี้ยงดูต้นไม้เนี่ยแล้วก็ทำให้มันมีกิจกรรมในบ้านหรือว่าทำให้ในบ้านเราเนี่ยมันมีของตกแต่งนะครับที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ Subscribe เพื่อไว้ดูคลิปต่อๆไปนะครับที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของการปลูกต้นไม้ของเรานะครับ นะฮะ ก็งั้นถ้าวันนี้ยังไงผมขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับนะครับขออนุญาตจบรายการเพียงเท่านี้นะครับครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ